โอ้ยอาเธอร์ทรายดูดครับช่วยด้วย
ฮะ ลุงเอฟเจอทรายดูดอาเธอร์อาเธอร์ดึงอาเธอร์ดึงอาเธอร์ช่วยดึงลุงเอฟออกมาหน่อยเร็วหนึ่งสองเอ้ยเร็ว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 เดี๋ยวผมก็ช่วยดึงอีกคนนึงหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเริ่มดูดอาเธอร์แล้วอะมันเริ่มดูดอาเธอร์แล้ว
ก่อน
อาเธอร์หนีอาเธอร์หนีหนีหนี สวัสดีค่ะลุงเอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาเธอร์วันนี้ลุงเอฟกับอาเธอร์มาทำอะไรกันคะเนี่ย
วันนี้เรามาจับสัตว์ทะเลป้าก้อย
จับสัตว์ทะเล
ใช่
เฮ้ยแล้วลุงเอฟจับได้อะไรแล้วบ้าง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยเหรอ
เลยแต่ว่าวันนี้ป้าก้อยสัตว์ทะเลเต็มไปหมดเลยนะลุงเอฟเดินไปดูแถวนั้นอ่ะ
ใช่ไหมเพราะน้ำแบบน้ำลงเยอะมากเลยค่ะทุกคนงั้นเอาอย่างนี้ปะเราจะมาจับให้ลุงเอฟกับอาเธอร์จับสัตว์ทะเลว่าจะได้อะไรบ้างโอเคปะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันลุงเอฟ
Okay.
นี่อาเธอร์เจออะไรไม่รู้ลุงเอฟ เนี่ยอาเธอร์เจออะไรไม่รู้
อุ้ย อะไรไม่รู้ป้าก้อยมันน่ากลัวมาก
ลุงเอฟนี่ลองเดี๋ยวป้าก้อยลองเอามือแตะๆดูนะ
ดูดิ แต่ดู
แตะๆดูอุ้ย แต่เดี๋ยวลุงเอฟ มันเป็นแค่เปลือกหอยแต่ว่า
อ้าวเปลือกหอยอุ้ยแต่มัน
เปลือกหอยใหญ่มาก
มีอะไรไม่รู้เนี่ย
มันมีอะไรไม่รู้เกาะเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะลุงเอฟ
เพียงทะเล
เพียงทะเล มันคือเปลือกหอยเฉยๆครับ
อย่าเอาไปไว้ตรงนู้นก่อน นี่ป้าก้อยมีอะไรบางอย่างป้าก้อย
ไหนไหนลุงเอฟ อาเธอร์มาดูตรงนี้เร็วอาเธอร์มานี่
นี่
เฮ้ยอาเธอร์อะไรเนี่ย มันคืออะไรอะลุงเอฟ
เราไม่รู้แต่มันเป็นเหมือนหอยหลอดหรืออะไรเลยอ่ะ โอ้ยนี่ป้าก้อยเล็บขุดไปอ่ะมันยังลึกอยู่เลย
มันลึกอุ้ยน้ำมันไหลลงไปแล้วน้ำมันไหลไปแล้วช่วยกันเร็วช่วยกันเร็ว
อาเธอช่วย อาเธอช่วยกัน
ช่วยกันอาเธอร์ช่วยกันช่วยกันเร็ว
ช่วย
เหมือนใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วอุ้ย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 
โอ้ อะไรไม่รู้
อาเธอร์มันคืออะไรเนี่ย ลุงเอฟมันคืออะไรอะ ฮะ
ไม่รู้อ่ะป้าก้อยมันเป็นรูเข้าไปเลยอ่ะ
เป็นต้นไม้เฉยๆหรือเปล่า
อาเธอลองดูสิ
ไปไปไปหาอื่นเถอะลุงเอฟนี่
โอ้ยอาเธอร์ทรายดูดครับช่วยด้วย
ฮะ ลุงเอฟเจอทรายดูดอาเธอร์อาเธอร์ดึงอาเธอร์ดึงอาเธอร์ช่วยดึงลุงเอฟออกมาหน่อยเร็วอาเธอร์ดึง อาเธอร์ลองขุดตอนนี้อาเธอร์ลองขุดช่วยลุงเอฟไม่รู้ว่าจะออกมาได้หรือเปล่าลุงเอฟขุดแล้วช่วยกันช่วยกัน
โอ้
อุ้ยลุงเอฟ
ก้อย
ว่าไง
เอาอะไรมาช่วยแบบขุดเยอะๆเอาคนแรงเยอะ
เดี๋ยว ลุงปื้มลุงเอฟโดนทรายดูดลุงปื้มไปหาอะไรมาช่วยคุณหน่อยดิเร็วๆนั่นฟักทองลุงปื้มโอเคลุงเอฟตอนนี้เป็นไงบ้าง
ลุงเอฟดึงไม่ขึ้นแล้ว
ดึงไม่ขึ้นเลยเหรอ อาเธอร์ช่วยขุดหน่อยลุงปื้มลุงปื้มเร็วๆช่วยกันขุดเร็ว
1 hour later.
อาเธอร์พอจะมีวิธีช่วยลุงเอฟไหม ไหนหันมาบอกเพื่อนๆก่อนต้องทำยังไงครับ เอาปูใส่ลงไป
โอ้ยมันก็หนีบลุงเอฟหมดสิ
มันก็หนีบลุงเอฟดิ ปูมันต้องอยู่ในน้ำลุงเอฟทนไหวไหมอะ
โอ้ยลุงเอฟ ไม่ไหวแล้วป้าก้อย
ทนไม่ไหว
โอ้ มันดูดเยอะป้าก้อยดู
เฮ้ย มันเริ่มดูดแล้วอะลุงเอฟ มันเริ่มดูดแล้วอาเธอร์เร็ว
กำลังขึ้นเลย อุ้ยน้ำมา
อุ้ย ตอนนี้น้ำทะเลมาแล้วแล้วถ้าเราช่วยลุงเอฟไม่ได้น้ำทะเลต้องสูงมิดศีรษะลุงเอฟแน่เลยค่ะ แล้วตอนนี้ลุงเอฟจะหายใจไม่ออก
เธอดึงอาเธอดึงหน่อยนะ
อาเธอร์ดึงเร็ว
อ่ะช่วยดึงเอฟขึ้นไปเลย
หนึ่ งสองเอ้ย เร็ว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 เดี๋ยวผมช่วยดึงอีกคนนึงหนึ่งสองสามเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเริ่มดูดอาเธอร์แล้วอะ
ดู ดูดมาแล้วอาเธอ
มันเริ่มดูดอาเธอร์แล้ว
หนีก่อน
อาเธอร์หนีอาเธอร์หนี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  อาเธอร์อย่างนี้ต้องไปตามคนมาช่วยหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ไปตามไปบอกลุงปื้มว่าต้องมาช่วยกันเร็วๆ ลุงปื้มมาแล้วทุกคนลุงปื้มมาแล้วงั้นเดี๋ยวดึงต่อแถวกัน3คนเลยไหมให้อาเธอร์ไปดึงลุงเอฟแล้วลุงปื้มก็ดึงอาเธอร์กับลุงเอฟขึ้นมาอาเธอร์ไปเร็วโอเคค่ะทุกคนลุงเอฟลุงปื้มอ่ะเขามีอะไรนะมีถ้วยให้ลุงปื้มช่วยขุด
นึกว่าหิวข้าวซะแล้ว
ลุงปื้มไม่ใช่ลุงปื้มเขา เอาพูดอย่างนี้เอาทิ้งไว้นี่เลยดีไหม
ใช่
แต่ตอนนี้น้ำทะเลเริ่มขึ้นสูงแล้วอะ
อ้าว
เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องให้ลุงปื้มขุดลุงปื้มเร็วเร่งมืออาเธอร์ช่วยลุงปื้มหน่อยเร็ว เอาไม่ใช่แบบนั้นไหนอาเธอร์ลองอาเธอร์ลอง
โอ้ ลุงปื้มขุดใหญ่เลยขุดมาถามผมไม่เหมือนเดิม
ขุดอะไรนะ
ขุดมาถมไม่เหมือนเดิม
ขุดเอาไว้เหมือนเดิม ลุงปื้มแล้วอย่างนี้เมื่อไรเราจะเต็มถ้าน้ำทะเลขึ้นสูงอะลุงเอฟต้องหายใจไม่ออกนะ
อาเธอร์ลองสิ เอาละครับอาเธอร์เขามีวิธีที่ถูกต้องป้าก้อย
อาเธอร์เขามีวิธีที่ถูกต้องทำไงครับอาเธอร์
ตักน้ำแล้วก็
ตักน้ำแล้วก็
ใส่เข้าไป
เทไว้ตรงนี้อ๋อ
เพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรนะพูดดังๆ
เพื่อการสายดูด
อุ้ยน้ำมาสูงแล้วอาเธอร์
อุ้ยน้ำมา
แย่แล้วทุกคน
น้ำมาน้ำมา
เราต้องรีบช่วยกันแล้วลุงเอฟงั้นเอาอย่างนี้ป้าก้อยว่าทุกคนจะต้องมาช่วยกันดึงแล้วอะลุงเอฟ
ไป ครั้งสุดท้ายเอาแบบสุดแรงเลยนะ
เอาแบบสุดแรงเลยนะ ลุงปื้มมาเร็ว อะลุงปื้มดึงลุงเอฟอาเธอร์ดึงลุงเอฟป้าก้อยจะช่วยอีกแรงนึง เอาเร็วนะอาเธอร์ดึงลุงอาเธอร์ดึงลุงปื้มไว้อะเร็วจับมือกัน4คนแล้ว1 2 3เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยเดี๋ยว
We are the champions, my friend.
เอ้ยโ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 อ้ยเดี๋ยว ชุดเปียกไปหมดเลย แต่ว่า ลุงเอฟ หลุดแล้ว
ก็นี่ไง
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังลุงเอฟลุกมาเร็วลุงเอฟรีบออกมาจากตรงนั้นเร็ว เฮ้ยลุงเอฟ เนี่ยถ้าเรามาเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือทรายดูดใช่ไหมดูดิดูดิเหมือนเริ่มดูดปลาก้อยเข้าไปอีกแล้วลุงเอฟดูดิดูดิ
อุ้ยป้าก้อยโดนดูดป้าก้อยโดนดูด
ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยปลาก้อยโดนดูดอะเธอโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ช่วยลุงเอฟออกมาจากทรายดูดได้แล้วใช่ปะแต่เหมือนจะดูดอีกแล้ว
แล้วลุงเอฟก็จะดูดอีก
เดี๋ยวดูดิ <laughs> ทำไมคลิปมันสั้น <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครไปเที่ยวทะเลใช่ไหมก็ต้องระวังเนาะเพราะว่าถ้าทรายดูดจริงๆอะมันอันตรายใช่ไหมลุงเอฟอันนี้เราก็แค่
ใช่ อันนี้เราจำลองไงถ้ามันดูดจริงๆอ่ะก็ต้องเรียกผู้ปกครองมาช่วยให้ไว
ใช่จำลองขึ้น อันตราย มาช่วย มันสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮียเอฟ
ให้ช่อง
Channel ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลุงปื้มลุงปื้ม ลุงปื้มลุงเอฟได้3ตัว
นี่
อย่างเยอะได้3 ตัวไหนไหนลุงปื้มได้เท่าไหร่โอ้โห
ดูนี่
ลุงปื้ม ไปเอามาจากไหน
เหมาตลาดแถวๆปากซอย
โอ้โหไม่เชื่อจับมาแน่เลยเนี่ยเอาอันนี้ไปรวมโอ้โหทุกคนลุงปื้มได้เยอะมาก โอ
โอ้ตัว้น้อยลงไปโดนกัด
โห ไหนป้าก้อยได้ป้าก้อยได้ ไหนไม่รู้ป้าก้อยโอ้ป้าก้อยได้ปูนี่ใส่นี่ใส่นี่นี่ไงนี่ไงทุกคน
มันจับยากอย่างตรงไหนพี่ก้อยดูของผม
เอ้านี่
ฝนลง
ลุงปื้มปูปู
อุ้ยปูอะไรสีแดงงี้ล่ะ
ปู ปูอะไรเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วย
ปูอะไรไม่รู้ได้อีกแล้วป้าก้อยป้าก้อยได้เยอะให้อาเธอร์ดูมั่งอาเธอร์
นี่เป็นรถ
เหรออาเธอร์ดู อาเธอร์ดูนี่ โอ้เยอะไหม ลุงปื้มไปดูในของลุงปื้มก่อนลุงปื้มได้เยอะกว่านี้อีกนะเกิดเหตุการณ์อาเธอร์คันขา อาเธอร์คันขาครับทุกคน ลุงเอฟรู้สาเหตุนี่มาดูสาเหตุที่อาเธอร์คันนี่หรือเปล่าสาเหตุ นี่ เนี่ยสาเหตุทุกคนลุงเอฟเจอนี่ไง ยังไม่ตายเลยนะยังแบบดิ้นดิ้นอยู่เลยเนี่ยตัวนี้แหละทำให้อาเธอร์คัน คันยิบคันขาหมดเลยอะ ไหนไปดูอาเธอร์ก่อน แมงกะพรุนนะครับถ้ามีแมงกะพรุนเนี่ยเด็กๆต้องระวังตอนนี้เราเจอแมงกะพรุนแล้วแล้วก็คันไปหมดเลยเห็นไหมคันแขนไหมครับเอาไปงั้นน่ะเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำก่อนไปเร็วตอนนี้แถมฝนตกอีกนะกลับบ้านเลย ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
ดูสิแต่ยังไม่กลับบ้าน
ไป อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวครับ โหเหตุการณ์ใหญ่ น่าจะเป็นตุ่มแน่เลยเนี่ยป้าก้อย
อุ้ย
อ่ะ
หาป้าเร็วๆ
ไหนอะ ล้างตัวก่อนโอ้โหขึ้นบ้านเลยนะเธออาบน้ำด้วยนะ